สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอ่ะวันนี้ก็มาดูกับ แปลงต้นสัก นะครับ เอ่อแปลงต้นสักเริ่มฟื้นละเริ่มฟื้นแล้วนะครับยี่สิบประมาณยี่สิบสองวันแล้วนะครับ เราจะดูยังไงว่าข้าวโพดมันจะฟื้นไม่ฟื้นนะครับดูความเขียวหนึ่งนะครับสองก็คือดูยอด ดูยอดมันชี้ตั้งนะครับ ดูโดยรวมเนี่ย ยอดมันชี้อ่ะใบบนสุดนะครับเนี่ยใบบนสุดเนี่ย มันจะชี้นะครับมันชี้หมายความว่าอะไร ถ้าใบมันชี้เนี่ยหมายความว่านะครับ มันเจริญเติบโตนะมันตอบสนองกับการกระทำของเรามันตอบสนองกับฮอร์โมนมันตอบสนองกับปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับ ถ้ามันเศร้า นะครับเศร้าหมายความว่ายังไงใบเนี่ยหงิกเลยเหลืองใบหงิกเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ยังเหลืองยังใบหงิกอยู่นะครับยังต้นประมาณนี้เลยนะอันนี้ยี่สิบวันนะครับ ยังต้นประมาณนี้อยู่เลยสามสิบห้าวันก็แล้วยังอยู่แบบนี้อยู่เลยนะครับฉีดฮอร์โมนไปแล้วสามรอบใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบนะครับทั้งๆที่พ่นยูเรียไปแล้ว ทำไมมันไม่ฟื้นกลับมาเพราะอะไรนะครับเพราะว่าความชื้นในดินยังสูงอยู่นะ นั่นตีความหมายได้เลยว่านะครับ หน้าฝนเราทำไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ อันนี้ต้องยอมรับความจริง แต่ถ้าเกิดว่าเราฟื้นแบบนี้นะครับยี่สิบวันแล้วฟื้นแบบนี้โอเคยี่สิบวันแล้วมันเขียวแบบนี้โอเคเลยนะครับ มันเขียวมันตอบสนองต่อฮอร์โมนดีมันมันเริ่ม แตกใบอ่อนนะครับมันเริ่มแตกใบ นะครับ เราก็ไปต่อได้หน้าฝนนะ ถ้าไปต่อไม่ไหว หว่านข้าว ปั่นหนึ่งรอบแล้วหว่านข้าวไปเลยจบนะครับหว่านข้าว อาจจะเป็นข้าวแข็งข้าวกินแล้วแต่นะครับอันไหนที่มันดูดีๆอ่ะวันไหนอ่ะนะครับถ้าหยอดตอนนี้นะ คลิปลงนี่ก็หยอดได้เลยนะครับหยอดประมาณสัก เอ่อข้าวเบาก็ได้ ข้าวสามเดือนนะครับ เช่นถ้าเราไม่กินเราก็หว่านหกหนึ่งถ้าเรากินนะครับเอาไว้กินด้วยอะไรด้วยนะครับไม่ซีเรียสเรื่อง เอ่อ ต้นทุนหรือว่ากำไรอะไรยังไงนะครับหว่านสี่สามกขสี่สามแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับไร่ละเกวียนเกวียนกว่าหว่านกขหกหนึ่งนะครับข้าวขายไม่กินไม่ได้นะแข็ง แค่นั้นนะครับวันนี้พามาดูระบบน้ำนะครับที่ผมจะ ทำนะ อันนี้จะเป็นกึ่งเขาเรียกกึ่งน้ำราดน้ำหยด อ่า น้ำราดนะครับกึ่งน้ำราดน้ำหยดเป็นยังไงน้ำราดก็คือทำน้ำราดปกติอ่า ลองหกสิบ ได้ปกตินะครับแต่แต่มีเมนน้ำหยดครับ มีเมนน้ำหยดนะครับวาล์วจะมีทุกร่องเลยครับวาล์วจะมีทุกร่องเลย ที่ตรงเนี้ยนะครับมันสิบสองไร่นะลบถนนถนนอะไรก็เหลือประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดครึ่งประมาณนี้ แล้วก็ ไปเป็นนาข้างล่างนะครับ ประมาณสามไร่ ประมาณสองไร่สามงานนิดๆอ่ะอยู่ประมาณสามไร่ข้าวนะครับข้าวโพดก็จะอยู่อยู่ประมาณสักแปดไร่ครึ่งแปดไร่ถึงแปดไร่ครึ่งนะครับไม่เกินไม่ถึงเก้าไม่ถึงเก้า นะครับลบมันลบนี่ไง เนี่ยที่ดิน เอ่อเขตมาอยู่นี่เลยนะเนี่ยที่นิ้วผมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ระบบน้ำราดกึ่งหยดนะครับเป็นยังไง คือ มีเมนน้ำหยดครับมีวาล์วมีเมนน้ำหยดเหมือนปกติ ทำเหมือนเมนน้ำหยดปกตินะครับแต่ไม่ได้ใส่สาย ทุกแปลงผมจะทำแบบนี้หมดเลยนะครับ หมายถึงอะไรนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะใช้ผ้าครับผ้าน้ำผ้า ประมาณสามท่อนนะครับยาวประมาณสิบสองเมตรเนี่ยผ้าสิบสองเมตรตัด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 นะครับผ้าสายน้ำนะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ปลายผ้าก็จะเป็นอะไรครับเป็นท่อครับแล้วก็เจาะประมาณสามท่อนนะครับแล้วก็มัดย้าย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 ไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยที่ผมอ่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือเขตนะครับไปถึงตรงนู้นเนี่ย มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ มาแล้วแต่แปลงถ้าแปลงนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะเราก็มาดูว่ากำลังน้ำเราเป็นยังไง ครับพอผมวางเมนเสร็จปุ๊บนะครับ ผมวางเมนเสร็จปุ๊บนะครับ ผมหารสามครับ เอาง่ายๆเราดูสิมันยาวเท่ากันครับ แปลงนี้มันยาวเท่ากันนะณปัจจุบันนะครับมันยาวเท่ากันเราก็นับแถวเลยโลดนะครับนับแถวครับผมนับได้อยู่ประมาณร้อย สองร้อยสี่สิบถึงร้อย สองร้อยห้าสิบแถว อ่าเพราะฉะนั้นหน้าหนึ่งนะครับหน้าหนึ่งหมายความว่ายังไงหน้าหนึ่งก็คือเราจะให้แปดสิบแถวสามรอบ แปดสิบแถวสามหน้า นะแปดสามยี่สิบสี่ใช่ไหมครับสองร้อยสี่สิบแถว เราก็ให้ตรงเนี้ยนะครับสวมตรงนี้ปั๊บนะ ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะครับนี่คือหนึ่งหน้าจากต้นไม้ตั้งนั้นก็ไปกลางตรงนู้นอีกหนึ่งหน้าแล้วก็กลางตรงนู้นไปถึงเขตนู่นเลยนะครับสุดเลย อีกหนึ่งหน้า อ่าแล้วทำยังไงนะครับอันนี้คือเมนเดินยาวไปเลยนะยาวไปยันสุดสุดนู่นเลยนะครับเสร็จปุ๊บผมทำยังไงนะครับที่จะไม่ต้องมาปิดวาล์ว หาอีกท่อหนึ่งครับ อีกหนึ่งเมนครับอีกหนึ่งเมนไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะครับสุดเขตอันนี้นะ น้ำมาจากตรงนี้นะครับนี่น้ำมาจากตรงนี้นะ ถ้าใครมีงบประมาณ ใครมีงบประมาณ ทำร่องครับแล้วให้ไปท่อไปโผล่อยู่ตรงนู้นนะครับท่อโผล่อยู่ตรงสองท่ออะ เรามีกี่หน้าเราก็โผล่ไปนะครับแล้วก็ทำโผล่สามทางโผล่ไปแล้วก็ทำวาล์วไว้ทุกจุดนะครับ เสร็จปุ๊บนะ เราก็เวลาเราจะให้หน้านี้ใช่ไหมเราก็สวมครับสวมฟับ น้ำก็จะไหลทุก นั่นเลยครับหลีครับตรงไหนมันตื้นมันสูงอะไรยังไงเราก็หลีให้มันน้ำออกเท่ากัน อ่าเพราะว่าต้นทางเนี่ยมันจะแรงอยู่แล้วครับเนี่ยต้นทางตรงเนี้ย มันจะแรงครับต้นทางตรงนี้จะแรงปลายทางจะอ่อนถ้าเราไม่มีวาล์วหรี่นะครับเราเจาะรูเฉยๆนะไม่ได้ครับ อ่าแล้วมันดีกว่าอันนั้นอย่างไรนะครับ คือปกติอ่ะเวลาผมให้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมีมีเนื้อที่มีความยาวมาหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม มันจะอยู่ประมาณสิบสองหน้า ถ้าเราให้ถ้าผมให้ปกติอะนะครับหนึ่งไร่อะให้ทีละหนึ่งไร่อะ อันนี้มันจะให้ได้ทีทีละสามไร่สามไร่กว่าเลยนะครับ หมายความว่ายังไงก็คือวันหนึ่งนะครับ เราเนี่ยหมดเนี่ยให้สามหน้าใช่ไหม เราก็สามวันเลยครับ สามวันยังไงวะนะครับ นึกออกไหมวันหนึ่งก็ ให้ไปเลยนะครับวันหนึ่งก็ให้ไปเลย แล้วเช้าค่อยมา ค่อยมาเปลี่ยน นะครับค่อยมาเปลี่ยนล็อก นึกออกไหม เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับแต่ปกติผมทำยังไง ที่ผมผมถึงบอกไงครับว่าผมให้ทีละไร่นะครับท่อประมาณสามท่อนเนี่ยยาวไปเนี่ยเจ็ดสิบเมตรเนี่ย ท่อประมาณสามท่อนแล้วผมก็เป็นผ้านะครับตัดเท่ากับท่อนะครับแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยต่อผ้าแล้วก็ย้ายท่อไปเรื่อยๆ สิบสองหน้าคุณคิดดูอะให้ครั้งครั้งหนึ่งอะมันเมื่อยไหม มันไปไหนไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปิดทีเดียวครับเช้ายันเย็นครับ ส่วนปั๊มน้ำปั๊มมีแสงปั๊มครับเดี๋ยวพอเย็นปุ๊บดับของมันเองนะไม่ต้องไปเปิดปิดไม่ต้องครับ ดึงก็ดึงคลองมาอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ดึงบ่อถ้าดึงบ่อนี่มันต้องดับนะครับ ดับนะตอนเย็นบ่อมันจะหลุดนะครับตอนเช้ามาเนี่ยตอนเช้ามาเนี่ยเราต้องไปอันนั้นมันนะครับแต่ถ้าตอนเย็นก็ไม่เป็นไรหลุดก็ปล่อยมัน นะอันนี้พูดถึงน้ำบ่อนะครับเวลาเราโยกเนี่ยโยกน้ำขึ้นมานะครับแต่อันนี้ดึงคลองอยู่เพราะว่าคลองชลประทานมานะครับเพราะฉะนั้นแสงมาทำงานเลยครับพอแสงหมดประมาณหกโมงเย็นดับเครื่องมันดับของมันเองครับมันไม่มีแสงมันก็ดับมันไม่มีพลังงานก็ดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติว่าผมจะให้น้ำใช่ไหมก็สามวันครับสามวันเนี่ยกำลังดีเลย พูดถึงว่าถ้าไม่มีฝนเลยนะครับเนี่ยสามวันตอนเช้ามาปุ๊บนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะสมมติเป็นหน้าร้อนนะครับสามวันครั้งเนี่ย คือ ให้แบบสวยเลยนะครับสวยเลยนะถ้าฝนไม่ยุ่งไม่อะไรเลยนะเราอากาศร้อนๆแล้วทำระบบแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นน้ำหยดเนี่ยทำไมถึงไม่เป็นน้ำหยดนะครับ ถ้าเป็นน้ำหยดเนี่ย เอ่อเมนผมมาไกล จากเนี้ยครึ่งกิโลนะครับจากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไปถึงไปถึงปั๊มตรงนู้นอะครึ่งกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน คือมันทำได้แต่มันจะกินกำลังเครื่องมากเกินไปแล้วก็ ท่อนะครับมันจะรับแรงดันไม่ไหวท่อรับแรงดันไม่ไหวเพราะมันดึงขึ้นมาประมาณสองเมตรนะครับ ดึงขึ้นจากคลองมานะขึ้นมาจากที่ผมเหยียบเนี่ยสองเมตรเลยนะ สองเมตรถึงสามเมตรเลยนะครับระดับนะแต่ถ้าเกิดว่าดึงลงดอยได้ครับ ดึงเป็นครึ่งกิโลโลนึงอ่ะ ได้ครับ ได้ได้เลยได้เลยแต่ถ้าเกิดดึงขึ้นดอยไม่สมควรนะครับคือทำระบบนี้คือเต็มที่ของเขาแล้ว เดี๋ยวแป๊บที่เราฝังดินทำอะไรไว้เนี่ยมันจะแตกนะครับมันจะหลุดมันจะมีโอกาสหลุดได้มันจะมีโอกาสถอนได้นะครับผมบอกเลย ตรงไหนที่เราวางแล้ววางไม่ได้เสมอตรงนั้นนะมันจะมันจะหลุดนะครับหลุดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว นะครับเป็นวิธีที่ดูดีที่สุดแล้วอ่ะแล้วถ้าเรา แล้วถ้าเรามีวาล์วอัตโนมัติอีกโอ้โหอันนั้นสุดยอดเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ก็ พอ พอเราเวลาให้น้ำนะครับ ถ้าเรามีเมนอันเดียวไปนู่นเลยถ้าเราอยากเปิดทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ อย่างมากนะครับอย่างมากนะปั๊มหน้าสามที่เราให้กันปกตินี่แหละ เราใช้ได้แค่ประมาณสักสิบ สิบท่อนนะครับ ไปได้ประมาณสิบท่อนถึงสิบห้าท่อนนะครับแล้วแต่ความแรงของน้ำนะแล้วแต่ความแรงของปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ไหวอยู่แล้ว น้ำมันออกน้อยเกินไปนะครับ ถ้าเราหลีน้ำแล้วมันไปแถวเยอะๆมากเกินมากเกินกว่านี้นะครับ เอ่อถ้าน้ำไปน้อยๆนะครับมันจะนานถึงท้ายแล้วหัวตรงนี้มันจะเละก่อน หัวจะเหลืองก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในความพอดีนะครับประมาณสักสิบท่อนถึงสิบสอง สิบสามท่อนเนี่ยพอแล้วนะครับ เนี่ยไปเนี่ยสิบสอง สิบสามท่อนเนี่ยพอแล้วสิบสองท่อนนี่นั่นแล้วนะครับ สิบสองท่อนนี่คือใกล้เมนแล้วนะ นะไปนู่นผมก็ไปสักสิบท่อนนะครับจากต้นไม้นี่ไปนู่นประมาณยี่สิบท่อนอ่ะผมก็แบ่งอีกนะครับก็เป็นสามล็อกแค่นั้นเอง นะครับพอให้ล็อกนี้เราก็สวมไปเลยนะครับสวมรถไปเลยเสร็จปุ๊บก็มีเมนไปตรงต้นไม้อีกนะครับไปนู่นอีกหนึ่งล็อกแล้วก็จากต้นไม้เมนนะครับจากต้นไม้ไป จุดกึ่งกลางตรงนู้นนะครับอีกหนึ่งเมน แล้วเราจะไม่ต้องมาปิดวาล์วตลอดนะครับ ถ้าเราจะไปให้ล็อกนู้นแล้วเราไม่มีเมนอีกเมนหนึ่งไปอ่ะนะครับเราไม่มีเมนอีกเมนหนึ่งไปอ่ะเราก็ต้องมาปิดวาล์วครับไล่ปิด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  โอ้ยเมื่อยครับเสียเวลาครับ นะถ้าเรายังไม่มีทุนเราเอาผ้าไปก็ได้ครับสายผ้าสายผ้าล่มผ้าอะไรเงี้ย นะครับกิโลร้อยกว่าบาทเนี้ยอย่างเงี้ยก็ไปได้ครับใช้ได้สักรอบนึงก็พอ นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีงบเลยท่อไปเลยครับฝังไปเลยครับท่อฝังไปเลยคุณจะโผล่ตรงไหนอ่ะ คุณโผล่ตรงไหนนะครับที่ตรงนี้ยาวร้อยร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมอย่างที่บอกแล้วก็ยาวเนี่ยนะครับถ้าไปถึงตรงลงนาตรงนั้นอยู่ประมาณห้าสิบเมตร ถ้าเลยถ้ารวมนาด้วยนะครับจากนี้ไปถึงเขตเลยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรตรงนู้นจะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เมตรตรงนี้อยู่ประมาณหกสิบห้าเมตรนะครับ ที่มันจะแหลมไปทางนู้นนะครับ นี่นี่เอง ประมาณนี้ นะครับ เอ่อหลังจากที่เราให้ปุ๋ยให้ข้าวโพดไปแล้วนะครับให้ปุ๋ยข้าวโพดไปแล้วอ่ะ เอ่อการตอบสนองเขียวครับ ผมให้ยี่สิบเอ็ดล้วนๆเลยนะพ่นเหมือนพ่นข้าวเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ให้เนี่ยมันจะเหมือนของเขาเห็นไหมเหลืองๆเห็นไหมมันผิดกันใช่ไหม อ่ามันก็จะเหลืองแบบนั้นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย มันจะเหลืองๆแบบเนี้ยถ้าเราไม่ฉีดยาหญ้าไม่ทำอะไรเลยปล่อยอ่ะ มันจะรกมากๆนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะเหลือแต่ข้าวโพดเดี๋ยววันสองวันนี้คนงานก็จะมาดึงมาถอนต้นนะครับตรงไหนที่มันไม่โอเคไม่อะไรก็ถอนทิ้งนะครับถอนถอนหัวเนี่ยเพราะว่ามันปั่นปั่นซ้ำเกินนะครับแถวเนี้ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ตรงหญ้าตรงไหนที่มันไม่อยู่อะไรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะฉีดพวกคาราลิสพวกเมอร์เทคนะครับพวกมีโซไตโอนบวกอะทาซินนะครับฉีดอีกหนึ่งรอบแล้วก็พอแล้วผมจะพอแล้วนะครับฉีดยาคุมค่าพอแล้วนะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอรอเขาโตอีกประมาณสักประมาณสี่สิบวันถึงไม่เกินห้า สี่สิบห้านะครับ เอาง่ายๆข้าวโพดอยู่ประมาณสักยังไม่ถึงคอนะเพียงคอของเราอะนะครับไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ นะเดินกำลังดีฉีดยาแล้วไม่โดนยอดเนี่ย เดี๋ยวฉีดยาอีกรอบนึงครับใส่ยูเรียใส่อะไรไปด้วย ฉีดยาฆ่าหญ้าอีกรอบนึงนะครับทีนี้แห้วหมูเขาก็จะอยู่ละคราวนี้เดี๋ยวรอบหน้าเราก็ฉีดสักรอบนึงนะครับหน้าร้อนก็ไม่จำเป็นแล้ว ปีปีนึงเราก็ต้องไล่ประมาณรอบนึงสองรอบนะครับ ถ้าเราไม่รู้เทคนิคนะหญ้ารกนะครับ หญ้าแห้วหมูเนี่ย หญ้าแห้วหมูเนี่ย นะครับ นะครับ ก็ ทีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ วางระบบน้ำไว้รอถ้าฝนไม่ตกก็จะให้น้ำนะครับ เอ่อ ถ้าฝน ไม่ตกนะครับสมมุติว่า เราได้เวลาให้น้ำแล้วดินนี่โหแห้งแกลกหมดเลยนะครับแต่ว่าอีกสัก สามสี่ วันเดี๋ยวฝนจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวรอฝน ข้าวโพดชะงักครับบอกเลยข้าวโพดชะงักผมจะใส่ยูเรียไปในระบบน้ำด้วยนะครับฮอร์โมนฮอร์โมนนะครับ นะน้ำหมักใส่ไปในระบบน้ำด้วยเพื่อที่ให้ข้าวโพดเขาฟื้นด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับลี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 นะครับล็อกละโลล็อกละหนึ่งกิโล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 นะครับ ให้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเขาแย่เกินก็สองกิโลสามกิโลก็ให้ได้นะครับสองสามกิโลก็คนไปแล้วก็มาทางมามาทางระบบน้ำเลยครับ มาพร้อมระบบน้ำเลยนะครับฮอร์โมนฮอร์โมนมาพร้อมเลยนะครับแล้วก็ดูแลหญ้าให้ดีเดี๋ยวฉีดยายาหญ้าอีกรอบนึงครับเดี๋ยวฉีดยาหญ้ายาหนอนฮอร์โมนจับใบอีกรอบนึงนะครับ ให้เขา ได้สลบอีกรอบนึงนะมันไม่มีทางสลบครับเพราะช่วงนี้แดดไม่ออกเลยครับไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหนก็ตาม แห้วหมูนะยายาแห้วหมูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหนก็ตามยังไงหญ้าก็มีโอกาสตายแค่ครึ่งครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ขนาดฉีดจี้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 ต้นยังไม่ค่อยตายเลย นะครับ เอ่ออันนี้ก็ดีดีนะครับถ้าผสมแก่มากกว่านี้นะครับปกติปกติผมฉีดอยู่ประมาณสักถังละสองลิตรนะครับพวกคาราลิสเมอร์เทคอะไรพวกนี้นะ ไม่งั้นข้าวโพดอานครับ ข้าวโพดเขาจะยอดขาวข้าวโพดเขาจะไม่ไหวครับไปไม่ไหว ยิ่งข้าวโพดจะงักน้ำแบบนี้แล้วเรา ใส่ยาหญ้าแรงจัดเนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาแค่พอดีพอดีพอหญ้าเขาชะงักพอให้ข้าวโพดเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นนะครับมันไม่อยู่ไม่ตายปล่อยมันครับ นะเพราะว่ามันเป็นยาคุมค่านะครับยาฆ่ามันส่วนผสมมันน้อยนะครับมันไม่ได้ซื้อมาโดยเฉพาะนะครับ ก็ เราฉีดไปก็คุมไปนะครับต้นที่ยังไม่ขึ้นมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับต้นที่มันขึ้นแล้วมันตายก็ตายมันไม่ตายก็ไม่ตายปล่อยมันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวข้าวโพดขึ้นมาอย่างที่ผมว่าสี่สิบ สี่สิบห้าวันเนี่ยฉีดยาหญ้าครับไล่ร่องครับไล่ทีละร่องร่องละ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 ร่องเผาไหม้นะ นะสิบ อ่าแปดเก้าไร่เนี่ยอยู่ประมาณสักสามถังเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับถังสองร้อยลิตรนะฉีดได้ประมาณสามถึงสี่ไร่นะครับแล้วแต่เราแล้วแต่หญ้าว่าอยู่ หญ้าเยอะไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็เดินเร็วหญ้าเยอะก็เดินช้านะครับมีแค่นั้น ต้นทุนในการฉีดนะครับอ่ะถ้าเป็นตีไปสี่ถังเลยสี่ สาม สิบสองถังละสามร้อยนะครับ ค่าฉีดอยู่ประมาณพันสองนะแล้วก็ยายาก็จะมี จับใบร้อยหนึ่งนะครับจับใบร้อยหนึ่งแล้วก็ อะไรอีกอะ ยายายาฆ่าหญ้านะครับลิตรละสี่ร้อยผมสั่งมาสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ลิตรละสี่ร้อยก็สี่ถังก็สองลิตรอ่าสองแกลลอนสองแกลลอนไม่ใช่สองลิตรสองแกลลอนนะครับก็ประมาณแปดร้อย รวมจับใบอีกก็ประมาณเอาเก้าร้อยนะครับก็ค่ายาหญ้านะครับอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย แล้วก็มีปุ๋ยนะครับปุ๋ยอีกสี่กิโลกิโลละสามสิบบาทก็ตกเท่าไหร่กิโลยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ก็ตกอยู่ ร้อยอ่ะตีไปร้อยหนึ่งนะครับ ตีร้อยหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ โอเคไหม กำจัดหญ้าเนี่ยใช้ ใช้ต้นทุนนะครับอยู่ประมาณไร่ละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท อยู่ประมาณนี้เลยครับ เพิ่มต้นทุนอีกสองร้อยเองแต่ว่าได้กำจัดยาหญ้าได้กำจัดหญ้า ทั้งไร่นะครับ เราดูด้วยไม่ใช่ว่าเราแทกร่องไปโอ้ยหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นอะไรไม่ค่อยขึ้นไม่ใช่หญ้าประเภทแห้วหมูโอ้ยเราฉีด เอาพวก มีโซไดโอนบวกอาร์ทาซินฉีดแล้วมันไม่มีเลยเกลี้ยงตายเรียบเลยอันนั้นไม่ต้อง นะครับแต่ถ้าหญ้ามันรกๆแบบนี้นะครับรกๆเลยนะ ก็ก็ต้องเก็บนะครับ แต่ถ้ามันรกแต่แรกเราก็ฉีดไปเลยนะครับแต่เราผสม ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ยาคุมหญ้านะยาคุมฆ่านะยาคุมฆ่าไม่ใช่ยาฆ่ายายาคุมอย่างเดียว ยาคุมฆ่านะครับถ้าสิบกว่าวันสิบไม่เกินสิบห้าวันเนี่ยสิบประมาณสิบสามวันเนี่ยถ้ายาหญ้าหญ้ามันรกก็เราก็ฉีดได้เลยแต่เราต้องลดปริมาณลงยาลงครึ่งหนึ่งนะครับตายไม่ตายปล่อย ตัวไหนที่มันยังไม่ขึ้นมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวพอรอบสอง ยี่สิบวันเราก็ฉีดอีกนะครับนี่ก็เกือบเกือบสามสิบวันเราก็มาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่สาม อ่าเดี๋ยวพอรอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ก็จะฉีดแต่ยาหนอนแล้วนะครับยาหนอนฮอร์โมนจะไปแค่นั้นเองนะครับ รอบที่สี่ก็จะเป็นเผาไหม้นะครับรอบที่ห้าก็จะฉีดอีกหนึ่งรอบนะครับพวกยาหนอนฮอร์โมนอัดไปเลยมีอะไรอัดมี มีอะไรเก็บมาตั้งแต่แรกมีอะไรเก็บความรู้มาแรกอัดไปอย่างเดียวนะครับอัดทางใบเลยอัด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 เสร็จปุ๊บนะครับรอบสุดท้ายนะ หว่านปุ๋ยอีกหนึ่งรอบนะครับถ้ามันชะงักแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นข้าวโพดปกติข้าวโพดที่โตปกติผมไม่ผมไม่หว่านปุ๋ยแล้วนะผมหว่านเล็กๆรอบนึงนะครับ แล้วก็ ดูอาการถ้าโอเคแล้วก็ไม่ไม่ไม่หว่านแล้วนะครับพอแล้ว เราก็จะใส่ทางทางน้ำมาแทนนะครับใส่ทางน้ำมาแทนเนาะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ